โดนเข้าให้แล้ว โรงพยาบาลสระบุรี โดน ransomware เข้าไปแล้ว ล่าสุดก็เป็นที่น่าปวดหัวสำหรับกลุ่มแพทย์และพยาบาลและโรงพยาบาลต่างๆ ที่ถูกโจมตีด้วย เรียกว่า malware ตัวหนึ่งเรียกว่า ransomware นะครับ
โดยโรงพยาบาลที่ได้รับการโจมตีจาก ransomware ตัวนี้ คือโรงพยาบาลสระบุรี ซึ่งถูกเรียกค่าไถ่แลกกับข้อมูลของโรงพยาบาลเป็นมูลค่าถึง 63,000 ล้านบาทเลยครับ
โดยพฤติกรรมของ malware ตัวนี้จะทำการเข้ารหัสข้อมูลของเราที่เป็นข้อมูลสำคัญ แล้วนำมา เรียกว่าเรียกค่าไถ่กับเราเพื่อที่จะได้นำเงินมา บางทีหลังจากเรียกค่าไถ่เราจ่ายเงินไปแล้ว เขาก็คืนข้อมูลให้ แต่ว่าบางครั้งก็ไม่คืนข้อมูลให้นะครับ ดังนั้นเมื่อพบว่าไฟล์ไหนที่ไม่แน่ใจหรือคิดว่าไม่ปลอดภัย หรือว่าลิงก์ไหนที่ไม่ปลอดภัย กรุณาอย่าไปกดนะครับ เพราะว่าจะเป็นอันตรายกับข้อมูลของเรานะครับ ส่วนการที่จะติด malware ตัวนี้ได้จากการที่เราไปคลิกเว็บไซต์ต่างๆ หรือลิงก์ต่างๆที่ไม่ปลอดภัย หรือคลิกเปิดไฟล์ที่มาจากอีเมล ขอบคุณที่รับฟังนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ